ยิ้มไหว้ทักทายสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหามาในคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะเพื่อนๆ พูดเรื่อง ฐานฐานพระนะเพื่อนๆ อีกจุดหนึ่งเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ พระสมเด็จในทำเนียบในองค์ดัง ของคนดังทั้งหลายเนี่ย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะสังเกตเหมือนพ่อใหญ่มหาหรือเปล่านะ อันนี้ด้วยความเคารพนะครับอาจจะมองต่าง นะเพื่อนๆถ้าท่านใดมองเห็นเป็นอย่างอื่นก็คอมเมนต์พูดคุยกันแต่ขออย่างกัลยาณมิตรสร้างสรรค์ในการพูดคุยนะเพื่อนๆฐานสิงห์ที่พ่อใหญ่มหาเห็นมาครั้งที่สองเนี่ย สังเกตนะอันนี้ เรียนตามแบบของ สมเด็จองค์ครูองค์เทพองค์ดังในตำนานนะนะในในทำเนียบที่เขาจัดกันมานะ ฐานที่สองเพื่อนๆดูนะครับ ทางด้านขวามือเรานะซ้ายองค์พระเนี่ยเขาจะออก ออกขึ้นมาอย่างนี้นะเพื่อนๆสโลปลงไป พื้นพระทางด้านซ้ายซ้ายมือเรานะ ซ้ายมือเราเนี่ยฝาองค์พระนี่จะหายหดเหี่ยวยุบ เลือนลางไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ เพื่อนๆไปดูได้นะไม่ใช่ว่าไม่มีตัวอย่างนะแต่พ่อใหญ่มหานี่จำจำไม่ได้ไม่ได้นำมา ให้เพื่อนๆได้ดูแต่ว่าถ้าหากว่าใคร ใครที่เป็นคอพระสมเด็จศึกษาพระสมเด็จอย่างจริงจังเนี่ย ต้องเคยเห็น ฐาน ฐานสิงห์ของ พระสมเด็จวัดระฆังอ่ะ ยกเว้นว่าคนคนนั้นจะไม่สังเกตนะเพื่อนๆนะอย่างเงี้ย หายไปเลยนะ หายไปเลย ยุบไปเลยนะเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็เหมือนกับว่าท่านจะ บางบางบางองค์ก็จะไม่ยุบเยอะบางองค์ก็จะเลือนลางออกไปนะอย่างเงี้ย ก็เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดนะเพื่อนๆความเป็นธรรมชาติ นะครับ แล้ว บางคนบอกว่าถ้าพระแตกลายแตกลายสังคโลกเนี่ยหรือว่าแตกลายงาเนี่ยแตกเฉพาะด้านหน้าอันนี้ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆเราเราได้ยินอย่างนั้นมานะ เราเราได้ได้ยินแบบนั้นแล้วส่วนมากพระท่านก็จะเป็นแบบนั้น เอาละสินะเพื่อนๆแต่โดยโดยกายภาพความเป็นจริงโดย โดยธรรมชาติโดยหลักฟิสิกส์เลยนะความร้อนเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยจริงอยู่ถึงแม้ว่าท่านจะแตกระแหงนะ แต่ด้านหลัง ก็ต้องมีบ้างนะเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ เพื่อนๆนึกภาพออกไหมครับถ้าถ้าเป็นพระแท้เนี่ย เป็นพระชิ้นเดียวกันนะเนี่ยวัตถุชิ้นเดียวกันเนี่ย จะเป็นไปได้ไหมครับถ้าหากว่าแตกเฉพาะด้านหน้า แตกลาย งาหรือว่าแตกรากผักชีหรือว่าแตกลายสังคโลกเนี่ย แตกเฉพาะด้านหน้า ด้านหลังนี่ ปกติ ใสแวววาวงามเนี่ย เป็นเป็นไปได้ไหมครับท่านลองคิดว่าเราเอาขนมปังอ่ะ ขนมปังแผ่นอ่ะ เอาเข้าตู้อบใช่ไหมเพื่อนๆเขาแตกเฉพาะด้านหน้านะแตกไม่เกรียมเป็นรอยเฉพาะด้านหน้า ส่วน ด้านหลังก็จะเป็นพื้นธรรมดาไม่มีร่องรอยปริแยกเลยนะ นั่นแสดงว่าพระองค์นั้นอ่ะ อบ ทอดแช่เวฟตากหมักมา เป็นไปได้ไหมครับ โดยความเป็นธรรมชาตินะพระนี่ก็คือชิ้นเดียวกันวัตถุชิ้นเดียวกัน เมื่อส่วนใดส่วนหนึ่งปริแยกแตกออกเนี่ย ด้านข้างด้านขอบด้านหลังก็ต้องมีร่องรอย ร่องรอยของการปริร่องรอยของการแตก ระแหงบ้าง ไม่มากก็น้อย ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆดังนั้น ประโยคนี้ แตกเฉพาะด้านหน้าด้านหลังไม่แตกแล้วพวกที่พูดอย่างเงี้ย แล้วก็พูดอีกว่า ถ้าด้านหน้าแตกลายงาแตกลายสังโลกแตกลายผักชีด้านหลังเงียบกริบ หรือว่าด้านหลังนี่มีร่องรอย แตกร้าวราน เหมือนด้านหน้านี่วางเลยไม่ต้องหยิบเขาพูดอย่างนั้นเลยนะ เห็นไหมเพื่อนๆแสดงว่าเขาเขาต้องรู้ที่มา เขาต้องรู้การทำ พระที่ออกจากมือเขาเนี่ย <laughs> ออกจากสมาคมออกจากกลุ่มก้อนของเขาเนี่ยจะต้อง หมักตากเวฟทอดมาแน่นอน <laughs> เขาจึงพูดแบบนั้นว่าแตกเฉพาะด้านหน้าด้านหลังไม่แตกถ้าด้านหลังแตกแยกร้าวรานด้วยวางเลยเขาพูดอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเรามี หลักคิดหรือว่ามุมมองของความเป็นธรรมชาติเนี่ย จิตใจเราไม่ต้องระโมบโลภมากด้วยเงินทองเนี่ยเพราะว่าเราเก็บเราสะสม ด้วยปัญญาของเรา พุทธคุณที่เราอยากครอบครองนะเพื่อนๆ ดังนั้น เรามาเจอ ด้านด้านหลังเนี่ยท่านจะปริออกอย่างนี้บ้าง แตก ลายงาบ้างยุบเล้าลานบ้าง ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆ ครูบาอาจารย์หลายท่านก็พูดเหมือนที่พระยมหาพูดอันนี้พระยมหาเคยพูดในที่ ที่ที่สมาคมที่พระยมหาเป็นสมาชิก วี ไอ พี อยู่นะ แล้วก็ เข้าคอร์สหมื่นหนึ่งเสียหมื่นหนึ่งเรียนเรียนตลอดชีวิตพระยมหาก็เรียนกับอาจารย์ท่านนี้นะ แล้วก็คอร์สละสี่ สี่พัน ตลอดชีวิตพระยมหาก็อยู่ในคอร์สของอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ วันหนึ่งอบรม สองพัน เนี่ย เก้าโมงถึง สี่โมงเย็นเลยเนี่ยพ่อใหญ่มหาก็เคยอบรม นะ แล้วก็อาจารย์ ท่านหนึ่งเอ่ยชื่อมาอ๋อเลยนะครับท่านอยู่ในแวดวงการ ก่อสร้างอ่ะเป็นวิศวกรรมวิศวกรอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะตอนนี้ท่านก็อายุมากแล้วท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็หันมานับถือแล้วก็สะสมพระสมเด็จระดับประเทศเลยเนี่ย ท่านเคยเปิดคอร์สอบรมที่ วัด ไตรมิตรเมื่อปี หกสิบอ่ะพ่อใหญ่มหาก็เคยอบรมกับท่านนะหนึ่งวัน ท่านนำชุดเบญจภาคีมาสอนด้วย นะ แล้วพ่อใหญ่มหาก็มีพระผงสุพรรณ ที่เหมือนกับของท่านด้วยนะมีโอกาสจะนำมา ให้เพื่อนๆได้ดู ท่านก็บอกเหมือนที่พ่อใหญ่มหาได้คุยอยู่นี่แหละ โดยหลักโดยตรรกะความเป็นธรรมชาตินี่ ด้านหลังก็ต้องมีแตกอย่างเงี้ยปีขอบข้างปีออกไหมเพื่อนๆนี่ปีออก เนี่ยขอบข้างปีออกเห็นไหมครับ เนื้อนี่พุนนี่นะองค์นี้เนื้อพุนเนี่ยเห็นร่องรอยการแตกการร้าว นะ เนี่ยเส้นบังคับพิมพ์ เส้นขอบกระจกเส้นวาสนาอย่างองค์นี้ไปขายให้พวกเซียนเซียนเขาก็ไม่ไม่ซื้อนะ ไม่ซื้อตั้งที่เขาจับเขาจับ จับพลิก ดูชั่งน้ำหนักดูอย่างเงี้ย เขาดูแล้วเนี่ย ใจเขารู้อยู่ว่าพระนี่แท้แน่นอนแหละ แต่เนื่องจากว่าเราเป็นใครอ่ะ มาจากไหนอ่ะ รู้จักใครบ้างอ่ะ ในแวดวงธุรกิจ ทุนนิยมพระเครื่องเขาเนี่ยเป็นยังไง เขาเมื่อเขารับซื้อพระของเราแล้วนี่ ผู้คนโด่งดังไหมพระเรานี่ผ่านผ่านมือมากี่มือถ้าออกจากมือเรามือแรกเนี่ยเขาไม่มีทางที่จะซื้อได้นะเพื่อนๆเพราะซื้อไปแล้วก็ก็ไม่ดัง ซื้อไปแล้วก็ไม่เป็นข่าว ซื้อไปแล้วก็เขาไปนำเสนอเขาก็ใช้แรงเยอะนะ เขาก็ใช้แรงเยอะ เพื่อนๆ กว่าเขาจะปั้นพระเรากว่าจะนำเสนอพระเรากว่าจะ ทำการตลาดพระเราเนี่ย เขาต้องใช้พลังใช้แรงใช้ทุนอีกเยอะ ดังนั้นพระที่เขายื่นให้กันยี่สิบห้าล้านเนี่ย สิบล้านยี่สิบห้าล้านเนี่ยยี่สิบล้านเนี่ย หรือห้าสิบล้านที่เขายื่นให้กันเนี่ยพระองค์นั้นน่ะมัน มันผ่านตลาดมันผ่านมือมันผ่านคนดังไม่รู้ว่ากี่คนแล้วมันง่ายต่อการนำเสนอ ก็คือเป็นการลงทุนเอาง่ายๆเพื่อนๆ การซื้อพระเนี่ยถ้าเขาซื้อมายี่สิบห้าล้านเนี่ย ไม่มีทางที่เขาจะไปขายยี่สิบล้านถูกต้องไหมเพื่อนๆไม่มีทาง อย่างน้อยอยู่ในมือเขาหนึ่งปีเขาได้ไปแล้วนี่สามสิบล้าน อยู่ในมือเขาอีก สองปีเขาได้ไปแล้วห้าสิบล้าน นะ เกิด สี่ปีด้านหน้าเนี่ย รัฐบาลชุดใหม่มาเศรษฐกิจดีขึ้น ทุกอย่าง perfect เนี่ยเขาอาจจะได้ร้อยล้านก็ได้ ดังนั้นพระที่เขายื่นให้กันยี่สิบห้าล้านเมื่อสองอาทิตย์ก่อนน่ะ ก็เป็นการลงทุนลงทุนก็บอกอยู่แล้วมีความเสี่ยง <laughs> นะดังนั้นพระที่เขานิยมซื้อกันเยอะๆนะแพงๆอ่ะ ไม่ใช่เป็นพระโนเนมนะเพื่อนๆ เป็นพระที่แบบจับนี่อ๋อจับแล้วนี่รู้สึกว่ากล้าลงทุนมั่นใจ เห็นไหมอย่างถ้าเขาหยิบองค์นี้ไปอ่ะเอายังไงอ่ะ เรามือแรกอ่ะทั้งที่เป็นพระแท้นะแต่อยู่ในมือเรามือแรกอ่ะ ว่าเขาจะเอาไปก็จะขายให้ใครอ่ะ นะ เอาจากเราไปหนึ่งล้านบาทนี่ก็จะไปทำการตลาดไปโปรโมทไปขายให้คนนั้นขายให้คนนี้จับคนนั้นจับคนนี้เกิดซื้อไปสิบล้านองค์เนี้ย โปรโมทไม่ดี ผู้คนไม่มั่นใจในพระองค์เนี้ย เพื่อเผลอได้ ได้ห้าล้านขาดทุนห้าล้านอย่างเงี้ย เห็นไหมเพื่อนๆคนที่เขา ซื้อพระกันแพงๆเขาไม่ได้โง่นะเพื่อนๆนะ แล้วเราอย่าไปคิดว่า พระที่เขาซื้อให้กันยื่นมือให้กันพระปลอมไม่ เราเลิกคิดเลยนะเรื่องนี้ <laughs> คือเพียงแค่ว่าเราไม่มีองค์ความรู้เท่าเขาหรือว่าเราไม่สังเกต พระเหมือนเขาเท่านั้นเองนะ ดังนั้นการที่เขาจะเสียเงินแพงๆหรือว่าอาจจะเป็นการเล่นละครก็ได้พ่อใหญ่มหา ก็เป็นไปได้ทุกมุมนะเพื่อนๆ เป็นไปได้ทุกอย่างนั่นแหละเพราะวงการนี้ธุรกิจนี้ ผู้คนใน <laughs> ในเส้นสาย เนี้ยเขาไม่ธรรมดากันนะ ที่เขามาถึงจุดนี้ได้ระดับประเทศเนี่ยเขาไม่ธรรมดาบอกเลยนะเพื่อนๆ เขาพอพอสมควรเขาเป็นคนมีฤทธิ์ฤทธิ์มากเลยแหละนะ <laughs> ดังนั้นเราเรามองบวกนะเพื่อนๆนะมองมองบวกนะ อย่างองค์เนี้ยเพื่อนๆดูอย่างเงี้ยเห็นไหมครับชัดเลย นะอย่างเงี้ย เพื่อนๆสังเกตได้นะ พระในทำเนียบอ่ะ แล้วพ่อใหญ่มหานี่ แทบทุกองค์นะพระที่มีลักษณะสมหรือว่ารูปแบบหรือว่าฐานอย่างเงี้ย มีแต่พระในทำเนียบเท่านั้นแหละนะ ไม่เห็นหยิบพระ ประเภทนี้ ขายกันในราคาแพงๆนะที่เป็นฐานอย่างนี้นะหรือองค์ต่อมานะเพื่อนๆอย่างเงี้ย องค์เนี้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับลักษณะเหมือนกัน ตรงนี้ ใหญ่อวบ สโลปลงไปเนี่ยหายเลยนะอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เนี่ยแล้วเพื่อนๆสังเกตไหมตรงนี้ที่พระยามหาบอกไปคลิปก่อนตรงนี้ เป็นโคมฝาน ตรงนี้จะเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับสามเหลี่ยม เป็นเป็นโคมฝานที่ไม่คมนะทื่อๆนะเพื่อนๆเนี่ยเป็นโคมฝานทื่อนะองค์เนี้ย เห็นไหมเป็นสามเหลี่ยมเลยนะเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ ทื่อเลยนะ คือ อวบใหญ่ด้านหนึ่งแล้วก็จะสโลปลงไปหายไปเลยนะอย่างนั้นนะ แล้วเพื่อนๆดูองค์นี้เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยรูปทรง เนี่ยไปขายให้ใครก็ก็ไม่มีใครซื้อนะเพื่อนๆทั้งที่เป็นพระแท้นะอย่างเงี้ยดู เนี่ยดูด้านข้างเห็นไหมครับ ปริแยกแตกออกเงี้ย ชัดเจนเห็นไหมครับ ดูด้านข้าง เนี่ย เพื่อนๆที่มีจิตใจเป็นกลาง คนที่ชอบวัตถุโบราณชอบของเก่าเนี่ยเห็นพระใหญ่มหาหยิบองค์นี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ก็รู้อยู่แก่ใจว่าองค์เนี้ยแท้แน่นอน แต่รูปทรงพิมพ์เนื้อหาอย่างเงี้ยอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่โยนะพิมพ์ชาวบ้านยุคยุคต้นเลยนะยุคต้นเลยนะเพื่อนๆ เนี่ย เพื่อนๆดูสิครับดูพระพักตร์ นี่แหละ กลมมนเหมือนเมล็ดพริกไทยไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ดูเกศนะเพื่อนๆเนี่ยเกศ โอ้โห คลาสสิกมาก ที่พระใหญ่มหาเคยบอกว่าตกท้องช้างอ่ะเนี่ย ดูเกศเขาสิครับเพื่อนๆเนี่ยยกไปหาพื้นพระนะสะบัดขึ้นมาเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหแบบ เป็นธรรมชาติแบบสุดๆนะไม่ไม่คิดว่าพระแท้เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ เนี่ยเห็นไหมดูเกศท่านสิครับ เพื่อนๆดูดูให้เนี่ยภาพผ่านซุ้มระฆังนะ เพื่อนๆเห็นไหมครับขนลุกเลยนะครับเนี่ยดูดูเส้นเส้นเกศเขานะ ผ่านซุ้มระฆังขึ้นไปเห็นรอยเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ นี่คือพระแท้นะเพื่อนๆแล้วก็มีเม็ดเม็ดเม็ดเหล็กไหลด้วยนะ เอาเอาแม่เหล็กมาดูดดูติดนะเพื่อนๆองค์เนี้ยโบราณเลยนะ ดูติดนะเนี่ย ดู ดูฐานนะเพื่อนๆเราพูดเรื่องฐานนะวันนี้ อย่างนี้นะครับ อันนี้องค์นี้ใจเพื่อนๆได้เห็นนะครับหรือแม้กระทั่ง องค์ นี้นะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยเป็นโคมฝานเลยนะ เป็นโคมฝานเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย นี่แหละเป็นโคมฝาน ที่โบราณก็บอกว่า คาบผงแป้งโรยผิดนะเพื่อนๆนี่เลยนะคาบฟ้าฟ้าขาวอ่ะเห็นไหมเป็นฝ้าขาวเลยนะ เนี่ย เป็นโคมฝาน ให้เพื่อนๆได้ดู เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับ คมอันนี้อันนี้เป็นคมเป็นขวานที่คมนะแล้วดูด้านข้างสามเหลี่ยมไหมเพื่อนๆอย่างเงี้ย แล้วด้านหลังเนี่ย งงไหมครับงงยิ่งหนักเลยนะอย่างเงี้ย ขรัวต้าซือ อาจารย์โตนะ ขรัวก็คือพระต้าก็คือโตซือก็คืออาจารย์เราซือต้าซืออาจารย์ ขรัวต้าซืออาจารย์โตที่เขาทำ เนี่ย ดูเนื้อเนี่ยเนื้อบอบช้ำเลยนะเพื่อนๆดูเนื้อท่าน เห็นไหมครับ ลักษณะอย่างเงี้ย ดูด้านข้างนะเพื่อนๆเนี่ยดูด้านข้าง ท่านหล่นมือ <laughs> เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยดูด้าน ดูด้านข้าง ด้านข้างเขาก็จะไม่ไม่เป็นคมสันนะอย่างเงี้ย มนๆทื่อๆปีออกแตกออกเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆเห็นร่องรอยการปาดไหมครับเนี่ย เนี่ยร่องรอยการปาด เนี่ยปาดจากด้านหน้านี่คือด้านหน้าพระนะปาดอย่างเงี้ย ปาดเห็นไหมเพื่อนๆปาดมาอย่างเงี้ยนี่เราเห็นเห็นร่องรอยการปาดนะ ให้เพื่อนๆได้ดู เห็นไหมครับ คลาสสิกไหมครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่พ่อใหญ่มหานำมาให้พูดคุยกันอย่างนี้นะ เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยร่องรอยการปาดเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ดูอีกรอบนะครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเนื้อเนื้อพระนี่โยไปตามร่องการปาดเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นเส้นการปาดเลยนะเพื่อนๆ องค์เนี้ยในตลาดเขาก็ ไม่เห็นไม่เห็นซื้อกันนะ ด้านหลังอักษรจีนนี่นะเพื่อนๆแต่ว่า คนจีนน่ะ คนจีนเขานิยมซื้อนะเพื่อนๆแต่ว่าต้องเป็นพระแท้นะ เนี่ยเพื่อนๆ แต่เหตุเกิดที่เขาชีจัน <laughs> เหตุเกิดที่เขาชีจันนี่น่าจะสยบหรือว่าทุเลา พระเครื่องไปจีนอยู่พอสมควรนะเพื่อนๆคนจีนเขาตอนนี้เขาก็ไม่โง่นะเพื่อนๆเขาก็มีองค์ความรู้นะครับ บาปกรรมเลยนะพวกที่หลอกขายพระปลอมให้เขาอะ เหตุเกิดที่เขาชีจันเนี่ยสิ่งที่ ทำให้เราได้มองเห็นสะเทือนใจสุดก็คือคนที่เขาแบบ ศึกษาพระสมเด็จศรัทธาในพระสมเด็จน่ะ ที่เป็นกลุ่มนิยมอ่ะไม่ใช่พวกทุนนิยมอ่ะ กลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขาก็สะเทือนใจอย่างพ่อใหญ่มหาก็สะเทือนใจนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเหมือนผงแป้งโรยพิมพ์เลยนะ พ่อใหญ่มหาเอาสำลีมาชุบออกเขาก็หลุดออกไปก็ขึ้นมาใหม่อีกนะเพื่อนๆเนี่ยมันฟูขึ้นมาเรื่อยๆนะ อย่างเงี้ย จับนี่เย็นมือนะเพื่อนๆอย่างองค์เนี้ยดูเส้นบังคับพิมพ์นะ มุดหายตรงกลางแขนนี่เลยนะ องค์เนี้ย เห็นไหมครับ แล้วก็ อีกองค์หนึ่งนะครับให้เพื่อนๆได้ดูอย่างองค์นี้ เห็นไหมครับ อันเนี้ยเป็นขวานที่ทื่อนะไม่ได้คม องค์เนี้ยองค์นี้เป็น เป็นองค์ประจำกายพ่อใหญ่มหานะเพื่อนๆองค์เนี้ย เห็นไหมครับ เป็นเป็นขวานที่แบบทื่อไม่คม แต่เป็นพระเนื้อดินนะ นะเรียกว่าผิวพรรณท่านนะเนื้อดินดิบนะเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูดูโคมฝานนะ เป็นโคมฝานที่ทื่อ แต่เห็นร่องรอยการ slope ขึ้น slope ลงชัดเจนนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย เนี่ยเนื้อพระเห็นไหมครับ slope ลงไป slope ขึ้นองค์เนี้ย เป็นพระที่มีวรรณะออกสีดินดิบนะเพื่อนๆเนี่ย ดูด้านข้าง เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆด้านข้าง เนี่ย เวลาพระแท้ กระทบลงพื้นเนี่ยบางบางท่านครูบาอาจารย์เนี่ยกระทบลงแผ่น แผ่นปูนเลยนะเพื่อนๆให้ให้ให้เราเห็นนะ เมื่อกี้เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมครับถ้า ถ้าไม่ได้ยินก็ลอง return กลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ดังกังวานมากเลยเวลาท่านกระทบกันนะดังกังวานนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เหมือนดัง เหมือนหินกระทบหินนะเพื่อนๆดังกังวานก้องนะเนี่ยรอยปริ ปริออก ด้านข้างก็มนทื่อเห็นไหมเพื่อนๆมนทื่ออย่างเงี้ย แล้วการปริของเขานี่ไม่ได้ปริเหมือนจงใจให้ปริคือปริออก เป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆนะเนี่ยด้านข้าง เนี่ยปาดจากด้านหน้าเห็นไหม ไปด้านหลังอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะองค์เนี้ย เนี่ยอีกองค์หนึ่งนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ดูอย่างองค์เนี้ย เนี่ยชัดเจนเลยองค์นี้เป็นเป็นพระของพ่อใหญ่มหานะ ทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย สามเหลี่ยมไหมครับเนี่ยแล้วก็เป็นโคมฝาน เป็นโคมขวานที่ทื่อนะองค์เนี้ย แล้วก็ ดู ครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกว่าตรงเนี้ยตกท้องช้างแต่ว่าให้เห็นนิดหน่อยนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย ขึ้นแต่ไม่มากนะเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ย ข้างล่างเนี่ยสามเหลี่ยมเลยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยขาสิงท่านจะสวยงามนะครับ สโลปลงมาแล้วก็ ขึ้นไป อันเนี้ยเนื้อเน่านะลักษณะวรรณะท่านจะออกเนื้อเน่าเป็นลักษณะอย่างนี้ เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆนี่ดูด้านข้าง ปาดออกไปเนี่ยเนื้อนี่ หลุดออกไปนะ ดูด้านหลังเนื้อนี่พูเลยนะเพื่อนๆองค์เนี้ย ปูนเปลือกหอยนะ จับนี่เย็นมือนะเพื่อนๆเนี่ยจับนี่เย็นเหมือนจับก้อนน้ำแข็งเลยนะเนี่ย รูปทรงอย่างเงี้ยจะไปขายให้ใครนะเซียนก็ไม่รับซื้อนะเพื่อนๆพระโนเนมอ่ะ พระมาจากไหนอ่ะพระไม่มีที่มาที่ไป เขาไม่ซื้อหรอกครับสิบล้านยี่สิบล้านพระอย่างพวกเราเนี่ย ทั้งที่เพื่อนๆรู้อยู่แก่ใจเนี่ย พิสูจน์ยังไงทำยังไงยังไงก็เป็นพระแท้แน่นอนอ่ะ ไปขายให้เขาเขาบอกว่านำมา ให้คนนำมาด้วย เปอร์เซ็นต์ ให้เจ้าของพระด้วยตามราคาที่เขาต้องการเขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละเพื่อนๆนะ เป็นการออกสื่อเป็นการประกาศเป็นการทำ marketing นะ คอนเทนต์แบบเด็ดๆ เขาประสบผลสำเร็จนะเพื่อนๆเป็นไปได้ยังไงครับลงคลิปวันเดียวคนดูเป็นแสนนะเพื่อนๆโอ้โหนี่เทพนะท่านโอ้โหแบบเทพเลยนะ <laughs> เป็นการตลาดแบบชั้นเทพและเพื่อนๆคอยดูนะ นับจากนี้ไปไม่ถึงสามเดือนนะไม่ถึงไตรมาสแรกหรอกครับ จะต้องมีพฤติกรรมเลียนแบบคอยดูนะ จะต้องมีพฤติกรรมเลียนแบบลักษณะอย่างนี้อีก เอาพระมายื่นในกันบนเงินสามสิบล้านแล้วครับทีเนี้ยนะ อย่างองค์เนี้ย เพื่อนๆเห็นไหมครับหวายผาซีกเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ก็ตกท้องช้างอีกเห็นไหมครับในเกต ดูความงามของท่านนะ หยิบพระนี้ขึ้นมาโอ้โหแบบ สีวันณะนี่ได้เลยนะเนี่ยสีอย่างเงี้ยวันณะอย่างเงี้ยเขาเล่นกันเลยนะ เอาไปให้ท่านท่านพระท่าพระจันทร์ท่าน โทน บางละมุมหรือว่าพี่ปั่นสุพรรณ <laughs> เอาไปให้เขาดูเขาก็ เขาก็รู้อยู่แก่ใจว่านี่เป็นพระแท้ดูวันนะดูสีผิวดูรูปทรง แต่ว่าเขาไม่ซื้อแล้วครับ ถึงแม้ว่าอาจจะผิดรูปแบบทรงพิมพ์ที่เขาคิดไว้ในใจบ้าง แต่เขารู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นไปได้พิมพ์ทรงอาจจะไม่เหมือนที่เขาตั้งไว้แต่ว่าเป็นพระแท้แน่นอน เขาไม่ซื้อหรอกครับนะ เขาไม่ซื้อ ถือว่าหากเขาซื้อจริงๆอ่ะ เราขายหนึ่งล้านเขาซื้อแค่หนึ่งหมื่น นะ ถ้าเราขายสมมติว่าเราขายหนึ่งล้านเนี่ยเขาซื้อแค่หนึ่งหมื่นเท่านั้นแหละครับขายไม่หนึ่งหมื่นนะ นะหรือมากสุดเขาให้เราแค่แสนเดียว นะ มากสุดแสนเดียวสู้เต็มที่แสนเดียว สมมุติถ้าเราขายนะขายหนึ่งแสนนะเนี่ยองค์เนี้ย ไปอยู่กับเขานะเพื่อนๆ เนี่ยเขาอาจจะไม่ขายหรอกปีแรกหรือสองปีเนี่ยเขาก็จะนำมาเสนอนำมาไลฟ์สดนำมานำเสนอ ไปผ่านคนนั้นผ่านคนนี้โชว์คนนั้นโชว์คนนี้ผ่านไปสามปีเขาขายห้าสิบล้านนะองค์เนี้ย คุ้มนะ อยู่พระอยู่กับเราในสามปีไปขายต่อได้ห้าสิบล้านอย่างเงี้ยเนี่ยคือการลงทุนนะเพื่อนๆไม่จม เขามองอยู่แล้วว่าพระองค์นี้ถ้าเขาซื้อในราคาหนึ่งแสนบาทเขาไม่จม นะเพราะถ้าเขาอยู่ในวงการนี้อีกนานอยู่แล้วการตลาดแบรนด์สินค้าเขาเนี่ยแบรนด์เขาติดตลาดแล้วเนี่ยอยู่ในอยู่ในมือเขาในสามปีองค์นี้ไม่จมแน่นอน สามปีผ่านไปเขาขายห้าสิบล้านได้อย่างเงี้ย ทั้งที่เขาซื้อจากเราไปวันนี้หนึ่งแสนเองนะเพื่อนๆนี่คือกลยุทธ์เล่ห์เหลี่ยม ดังนั้นคนที่บอกว่าหลงทางออกทะเลหลงป่า นะพระแท้ต้องขายได้สินะมันเป็นโปรแกรมเป็นแมทริกที่อยู่ใน สมอง ของ คนลากหญ้านะคนที่ไม่มีการศึกษาคนที่ไม่ได้กินข้าวนะ นะเพื่อนๆ ดังนั้นใครที่บอกว่าหลงทางออกทะเลหลงป่าอย่างเงี้ยนะ ขายไม่ได้ไม่ต้องมาคุยอย่างเงี้ย คือพวกนี้ไม่ได้กินข้าวแน่นอนนะพวกนี้ คืออยู่ในโปรแกรมแมทริกที่เขาฝังอยู่ในหัวนะ เรียบร้อยนะพวกนี้เรียบร้อย ไปหาพระอย่างเขาอีกสิบชาติก็ไม่เจอนะเพื่อนๆบอกเลยนะ นะครับเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคลิปนี้แล้วคลิปต่อไปพยามาจะต่อเนื่องนะครับ โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ